และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup ลื่นๆ ฟาร์ม 24 ชั่วโมง อย่าลืมครับ LD Cloud แอปสำหรับชาว MMORPG ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพวกผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ ทุกคนก็รู้ดีใช่ไหมครับว่า Master Skill 2 มันใกล้ใกล้เข้ามาแล้วอีกเพียงแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้น ช่วงนี้ก็เลยลงคลิป Master Skill 2 บ่อย ตอนไลฟ์ก็ test ให้ดูบ่อยนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ก็ยืมตัว Wizard ที่ของตึงๆมาเพื่อจะมาสวิตช์เป็น Sage แล้วก็ test Master Skill 2 ให้ดูนั่นเอง แล้วก็ทำบิวให้ดูของที่ต้องใส่ด้วยนะครับ เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะท่านผู้ชมที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือเม้นคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวมาลุยกันยาวๆนะทุกคนนะ ก็ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจนะว่าเดี๋ยวผมจะไปลงไว้ในห้อง Sage ให้นะครับ ในส่วนของห้อง Sorcerer ตอนนี้ก็น่าจะมีพูดคุยกันรัวๆอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ Master Skill แล้วก็ถ้าใครกด Subscribe YouTube ให้ เอ้ยหมายถึงว่ากด Membership YouTube ให้ก็มีของห้องแจ้งเตือนของ rare ก็คอยสนับสนุนกันอยู่ตลอดนะครับ ช่วยเหลือกันไปนะใครที่จะดึงของอะไรที่ผมบอกไปหลังนี้นะครับมาดูของก่อนหรือดูอะไรก่อนดี ดู skill ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะหาว่าให้จะไปดึงของอย่างเดียวเงินไม่มีก็เดี๋ยวเศร้ากันอีกอ่ะ skill แรกครับ Venom Swarm นะครับ Venom Swarm เนี่ยเป็นบ่อพิษนะครับ การใช้งานจะเป็นอย่างนี้นะครับปูปุ๊บจะเป็นบ่อพิษแบบบนหน้าจอนี้กว้างโคตรๆนะดูดิ ดูองศาการระเบิดนะครับบ่อพิษ Venom Swarm เป็นยังไงกันบ้าง Sage Master Skill นี้บ่อพิษอันนี้เนี่ยจะมีระยะถึง 4 เมตรรอบตัวนะครับ ทุกๆ 0.5 วินาทีเนี่ยจะทำ damage เท่ากับ MATK 960% ทำให้สามารถใส่ของ Wizard ได้นั่นเองนะครับ ใครที่สวิตช์มานะ แล้วจะมาเล่นเป็น Sage นะครับ magic damage ด้วยเช่นกันนะครับ แต่จะออกเป็น damage พิษใส่เป้าหมายเป็นเวลา 8 วินาที และไอ Venom Swarm พื้นเนี่ย ถ้าอัพเต็มเนี่ย มีโอกาส 30%ที่จะติดพิษใหม่ พิษใหม่เนี่ย เป็นเวลา 10 วิ พิษใหม่เหมือนของแอดเลยครับ ล้างไม่ได้นะทุกคนกิน Panacea ไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย สามารถใช้บน Earth Field แล้วเพิ่ม damage 100%ใส่ monster ด้วย บางคนอาจจะงงว่า Earth Field คืออะไร ก็คือ Land Protector นี่แหละนะครับ ใช้ใส่เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ย เห็นนะ ปกติ land มันมี damage ที่ไหนล่ะ แต่รอบนี้มันมี damage แล้วแปะพิษครับเข้าไปอีก damage ทั้งบ่อพิษ damage ทั้ง land เอาละพอจะเห็นไอเดียกันไหมครับว่ามันชักจะเริ่มดูดีขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อเลยนะครับ skill ที่ 2 ครับ Elemental Field จะทำ effect Venom Swarm ทำ damage ต่อวินาทีนะครับ จาก Venom Swarm ในพื้นผิวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟปูพื้นเข้าไปเนี่ย จะเพิ่ม damage Poison เข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วทำให้โดน Damage พิษลดลงด้วยนะครับทำให้เจาะพิษได้มากขึ้น และ skill ที่ 3 เพิ่มระยะ Magic Range Skill Damage ไอ 30%เนี่ย ระยะ Magic Range เนี่ย ลด cooldown นะครับ Mental Blast รวมถึง Mental Blast ด้วย เพิ่ม 30 Magic Range Skill Damage ผมไม่แน่ใจนะว่ามันแปลให้ 30%เนี่ย คือยังไงนะครับ เอาเป็นว่า Venom Swarm เนี่ย น่าจะระยะเพิ่มขึ้น แล้วก็ลด cooldown ของ Mental Blast Mental Blast เนี่ย เป็นเวทที่ไม่ได้เบานะครับพอมาเดี๋ยวเราดูการอัพ skill ให้อีกทีหนึ่ง Mental Blast เนี่ยเป็นอย่างนี้ทำให้ดูนะครับ Mental Blast เป็น skill หมู่ของ Sage แต่เดิมๆอยู่แล้วแบบนี้เลย ระเบิด 3 hit 4 3 damage hit ขึ้น ทีนี้มันก็เลยเอามา combo ได้นั่นเองนะครับ เพิ่ม buff Mental Blast มาทำให้ Sage เนี่ย ต่อไปจะเล่น skill หมู่ได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับ แล้วก็ไอ้30%ระยะเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของ damage ตรงๆมากกว่านะครับระยะมันกว้างไม่ได้ระบุเป็นเมตรอะไรนะครับ คือเซิร์ฟ test เนี่ย มันก็จะแปลอาจจะมีการสับสนเล็กน้อย ผมหาข้อมูลมายืนยันให้อีกทีนึงก็แล้วกันนะ เพราะว่าบางทีอ่านกันเนี่ย แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมว่าเอ้ยข้อมูลเนี้ยมันแปลมาตรงมาเพราะว่าตอนเจเนก็แปลไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวมาอ้างอิงอันนี้อีกทีใน Sorcerer นะครับ เมื่อเราเลื่อนดูเนี่ยจะเห็นว่าเพิ่ม Magic AOE Damage แต่รวมถึง Venom Swarm ด้วยเห็นไหมครับ ก็คือเพิ่ม damage โดยตรงนั่นเองนะครับ แล้วก็ Mental Blast ก็เป็น Damage AOE ทำให้ damage ของ Mental Blast และพวก Swarm ต่างๆ มันแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ Mental Blast แรงไหม นี่ครับ นี่ไม่ธรรมดานะ ถือว่าใช้งานได้ อ่ะ ต่อเลยครับ skill ที่ 4 ครับ Venom Spirit Summon Elemental เรียกงูมาได้นะครับ งูเนี่ยจะเรียกว่า Serpent ซึ่งจะเพิ่ม damage ของธาตุพิษอีกเลเวลละ 1%สูงสุด 10%และจะทำให้มีสถานะต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมี Venom Spirit ใช้ Venom Shield นะครับ ก็จะมีการลดโอกาสนู่นนี่นั่น แล้วก็ติดพิษใส่ผู้มาโจมตีได้นะครับ เพิ่ม damage ของธาตุพิษเป็น Toxic Strike ใส่ศัตรูด้วยนะครับ ก็ไอใจความสำคัญคือเรียกมาเพิ่ม damage พิษ ดูกันดีๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากผมจะ buff นะ แล้วผมจะใช้พื้นพิษใส่1,849,000 1,849,000ผมจะเรียกงูขึ้นมาครับ ด้วย skill ที่มันมาจาก Master Skill ซึ่งมัน support Summon Elemental เวลาเรากด skill นี้เข้าไป มันจะมีให้เลือกว่าจะเอาธาตุไหน เราเลือกธาตุพิษหรือ High Elf Serpent หรืองูมาเรียกมาเลยครับ งูออกมาแล้ว เพิ่ม damage ธาตุพิษ 10%แล้วจาก1,800,000เป็นเท่าไหร่ครับ1,800,000เป็นเท่าไหร่ครับเหลือ1,600,000เมื่อกี้ลืม buff 2 ล้านนะครับ2,140,000และนี่ damage งูนี่เมื่อกี้3ล้านนะ งูมันฉกนะ Venom Strike นะดูเลยเออนะครับคราวนี้ combo คุณก็สามารถใช้ land ติดพิษไปก่อนละหนึ่งเรียกงูออกมา วางพิษเนี่ย ดูดิ โดนทั้งพิษ land โดนทั้งพิษปกติ แล้ววางซ้ำซ้อนได้ด้วยดูดิครับ damage ขึ้นเป็นไงครับ ดู โอ้โห นี่อยู่บน land ปกติก็เยี่ยวเหนียวแล้วมามีพิษอีกนะครับ skill มันฟังดูเหมือนเรียบง่ายนะทุกคน แต่ทีเนี้ยถ้าหากว่า combo Sage เนี่ยมี skill อะไรน่าอัพบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มมาเลยจะอัพโบจะอัพอะไรก็ตามแต่ อันนี้คือเป็น skill ที่เจ้าตัวอัพไว้ แต่ถามผมถ้าหากว่าเล่น PVP เนี่ยผมจะแนะนำให้อัพ Ring of Fire เนี่ยเต็มเลยเพราะว่าการเข้ามาถึงตัวเนี่ยมันจะยากมากๆนะครับ แล้วก็เวลาที่เราปูทั้ง land ปูทั้งอะไรแล้วเราจะเคลื่อนที่โดยการสร้างพื้นไฟสร้างพื้นอันนี้มันจะกระเด้งกระดอนกันไปมั่วซั่วนะครับ ซึ่งถือว่าดีมาก แล้วก็อัพเพิ่ม SP กันไปนะครับ อัพ Frost Dice ก็ได้ อัพโบต่างๆ เก็บเอาไว้เล่น combo ตามสะดวกเลยนะครับ อยากจะเล่นโบไหนจะไฟฟ้าจะพิษจะไฟจะลม เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเดินทางมาถึงหน้า Sage นะครับ เราจะอัพ Free Cast เป็น skill ที่สำคัญอยู่แล้ว ไม่จะต้องอะไร และเราจะอัพ skill ขัดครับ เพราะอะไรรู้ไหมผมขอเบรกทุกคนก่อนเวลาเล่น PVP นะครับ เราหายตัวเนี่ย หายตัวปุ๊บเนี่ย เราวางพื้น land เนี่ยปุ๊บ ตัวผมเราไม่โผล่นะครับ ดู damage ทีละ 3 ล้านดิครับ แล้วตัวเราไม่โผล่นะครับ เราจะวางบ่อพิษตามไป นี่ ตัวเราสามารถหายตัวแล้ววางบ่อพิษได้ครับดูนะครับ ตัวไม่โผล่ครับ แล้วดู damage ดิครับโอ้ย10กว่าล้านต่อวินาทีเด้งปึ๊บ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 ยังไม่นับ skill ปาแห่เนี่ยครับ ล็อกศัตรูอีกตัวเราก็ไม่โผล่ครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสามารถใช้ skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Spell Breaker หรือว่าการเพิ่มไล่หรือว่าจะการไล่เวทต่างๆ อัพไปป่วนได้เลยครับ แล้วก็พื้นเนี่ยก็อยากจะ support Wizard หรือว่าอยากจะ support ธาตุไหน อยาก support Wizard อัพไฟไว้ไฟเพิ่ม damage ไฟไว้ให้ Wizard ก็ได้ แต่หลักๆ เราจะใช้แค่ Earth Field ซึ่งมันความสามารถรอบด้าน เวทลงไม่ได้และเราดันปล่อยพิษใส่ Earth Field ได้ หรือ land นั่นเองทำให้มันค่อนข้างที่จะโกงจัดแล้วก็ป่วนจัด เท่านั้นไม่พอคุณยังเหลือ point พอที่จะอัพ auto spell นะครับ แล้วก็อัพ Energy Code ให้เต็มเพื่อเพิ่มความถึกเสริม damage เวทนะครับไอ้พวกเนี้ย auto attack แรงเนี่ยก็อัพได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าคุณสามารถ matching แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าหน้าที่ sup อะไรมันจะไม่มีเวลาตีมันต้องหายตัว ถ้าตีแล้วตัวเรามันโผล่ถูกไหมเนี่ยตีแล้วตัวเรามันโผล่เนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับทำไมเราจะต้องตีให้ตัวเราโผล่ล่ะก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะแต่ถ้าใช้ล่าบอสเนี่ยอัพไว้ก็ได้นะครับ เราหายตัวเนี่ยนะครับเนี่ยเรา buff ตัวก็ไม่โผล่เราปล่อยพื้นพิษ ตัวก็ไม่โผล่เราวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาปล่อย land ปล่อยพิษปล่อย land ปล่อยพิษ ตัวเราก็ไม่โผล่เพราะฉะนั้นการเล่นมันคือประมาณนี้เลยนะครับ Sage แค่นี้ก็โหดจัดแล้วนะครับ แล้วลองคิดดูนะครับ พอเป็น Professor นะครับ อัพ Flammable Net เต็มเพื่อล็อกเนียนๆเลยนะครับ ล็อกเนียนๆ แล้วก็อัพ Quick Casting เพื่อสามารถเพิ่ม SP Gen และเพิ่มลดระยะเวลาไล่ Remove Buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือศัตรูทำให้โดนเจาะง่ายขึ้นมากนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ Magic Rod ทำให้หลบเวทได้อย่างแม่นยำเวลาจะโดนเวทด้วยกันล่อนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ อัพ Mental Alliteration เพราะว่าได้เพนง่ายๆ เสร็จก็จบไปสู่ Sorcerer หรืออาชีพคลาสสุดท้าย อัพไปเลย Sharpen Weapon เอาไว้ช่วย damage เวลาจำเป็น แต่สำคัญที่สุดอย่าลืมอัพ Summon Element เนื่องจากเดี๋ยวเราจะเรียกงูออกมาถูกไหมครับ ที่ผมสอนอัพ Master Skill ไปเมื่อกี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เพิ่มระยะเวลาของ Serpent หรืองูก็อัพต่อไปเป็น Commune Element เสร็จอัพ Mental Blast ไว้เผื่อเคลียร์มอนหมู่นะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่เลยนะครับ จะอารูโลไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าใช้แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วนะครับ skill มีหลักๆ มีแค่นี้จะ auto แบบนี้ก็ได้นะครับ จะใส่ Mental Blast หรือไม่ใส่หลักๆ ต่อให้คุณ auto เนี่ย คุณ buff เสร็จ คุณปล่อยพิษ คุณล็อกขาเขาหรือปล่อยพิษเขาก็จะตายกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันโหดมากๆเลยนะครับสำหรับ Sage นะครับ ไปดูไอเทมสวมใส่กันนะครับ มาถึงตรงนี้คงอยากรู้กันแล้ว เราจะใส่แบบวิเลยนะครับ เจาะเกาะนะครับ สมุดเจาะเกาะเวท Wizardry Staff เอาของวิมาใส่ได้เลยครับ ใครย้ายมาจากวิเพราะว่าได้เจาะเกาะเป็นมหาศาลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ monster เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เจาะเกาะกันแบบเต็มๆไปเลย แล้วก็ไอ้สมุดเล่มนี้มันจะมีแต่เฉพาะเจาะเกาะเวทใช่ไหมครับ เราก็มาดูกันว่ามันเห็นผลต่างกันแค่ไหนนะครับ อ่ะผมปล่อยพิษไปเนี่ย90,000ฮะ แต่ถ้าผมใส่สมุดเจาะเวทไปเป็น 200,000เห็นไหมครับ แปลว่าไงครับ เจาะเกาะเวทเนี่ยมีผลอยู่แล้วนะครับ มีผลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ อ่ะ Wizardry Staff นะครับ ส่วนหมวกเนี่ยเป็น Cone of Light หรือจะใส่เป็นหมวกของ Dark Lord ก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยเห็นไหมครับว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ลด magic reduct และลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงโดนพิษนานขึ้นหมวก อันนี้มาจาก part ก็เลยดีนั่นเอง ส่วนตาเป็น Monocle ใส่เจาะเกาะเหมือนเดิมเลย มียิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แล้วก็ส่วนปากเนี่ยจะใส่เป็น Magic AOE Damage เพราะว่ามันแรงที่สุดตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็หลังเป็นไดไดเบบี้โลวีนหรือการ์ดลิงเนี่ยครับ อยู่ด้านหลังเนี่ย test กันแล้วแรงที่สุดเพราะว่า damage พิษมันหายากมากนะทุกคนไปหาออฟอันนี้มาให้ได้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็ได้มาจากการ craft แปลนจากโลวีนนั่นเองนะครับ น่าจะหาซื้อกันได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ใส่เป็น pen จาก Ice Falling Crystal หรือจะใส่เป็นอะไรก็ได้ที่บวก MATK หรือว่า M Pen หรือว่า M Dam ก็ได้นะครับ Dullahan สองข้างครับ จากฝั่งของ Wizard มาเลย บางคนถามว่าพี่ไม่ใช้ถุงขี้หรอ ไม่ใช้หมวกขี้ของ Wizard ล่ะคำตอบคือมันขี้ไม่ได้ครับ พื้นพิษของ Sage มันขี้ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใช้นั่นเอง ใช้เป็น Dullahan สองข้างหรือว่าผสมโอลีนก็แล้วแต่นะ แต่ว่าถ้าใครเล่น PVP จะรู้ดีเวลาโดนลกปลดเนี่ย Dullahan เวลามันหลุดไปหมดเนี่ยเซตมันไม่ทำงานแล้วมันก็จะเซ็งครับทำให้ใส่ Dullahan สองข้างจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ Crystal Pump หรือเท้าแก้วเนี่ยก็มาตรฐานอยู่แล้วออฟเป็น M Dam ให้หมดเลยนะครับไอ้ Dullahan ก็เป็น M Pen นะครับ และก็เสื้อผ้าคลุมเนี่ยก็จะเป็นเนตโตกิกนะครับ ดีๆอยู่เหมือนเดิมเลยเป็นค่า M Dam เหมือนกันนะครับ ส่วนเสื้อ Robe of Cat ถ้าหากหารถไล่ได้ก็ดี หาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้เข้าเซตไปก่อน แล้วก็ Book of Sacrifice เจาะเกาะเวทนั่นเองของไอเทมง่ายๆแค่นี้ครับ เสร็จเลย ส่วน status นะครับ เราก็จะอัพ INT 99 เพิ่มความแรงนะ แล้วก็ที่เหลือก็ไปอัพ DEX ให้มันเพิ่มไร่แบบไม่มีหลอด หลังจากนั้นอัพ AGI ให้เยอะที่สุด เพื่อเอาไว้เผื่อเล่น combo กับสายตีที่ผมสาธิตที่ดูเมื่อกี้ หรือจะไม่ตีก็ได้ก็ยังหลบเก่ง แล้วก็ไม่สามารถโดนพาราตีได้ง่ายๆ ตีโดนก็ติด Energy Code ถือว่าถึกขึ้นด้วยนะครับ ที่เหลือจะลงวิทหรือจะไปเพิ่ม DEX ถ้าลดได้เรายังไม่พอนั่นเองนะครับ เมื่อเห็นแบบนี้แล้วอย่าลืมครับพรกิลนะครับ อย่าลืมไปอัพนี่ด้วยนะครับ Poison Damage Element Damage นะครับ เนื่องจากว่าพรกิลเนี่ยจะมีตีพิษแรงถึง 15%เสริมความแรงให้กับดานเซตด้วยนะครับ ไปอัพกันด้วย ส่วน rune เนี่ยนะครับ rune เนี่ยยังไม่จะต้องอะไรมากครับ อัพแค่นี้เองเห็นไหมฮะ ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะครับ เราก็อัพธาตุ damage ไว้ combo นะครับ Black Hole นะครับ Black Hole เนี่ยก็จะเป็น skill ที่สามารถที่จะป่วนได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ skill AOE นะครับ แล้วก็หลักๆเลย Flammable Net Auto เผื่อตีแล้วติดแห่เข้าไปนะครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร มันคือการตีแล้วตีธรรมดาแล้วมีโอกาสไล่แห่เข้าไปเนี่ยดูเดี๋ยวมันก็จะ ทำให้เนี่ยโดนจับเห็นไหมครับเนี่ยติดนี่ติดแหอยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นแหไหมครับ นั่นแหละทำให้ระหว่างตีศัตรูไม่หลุดนั่นเองนะครับ ก็พยายามอัพไปเถอะนะครับ แล้วก็ skill อื่นๆเนี่ยแล้วแต่นะไม่ได้จำเป็นมากนะครับ ส่วนใหญ่ไหลแล้วเนี่ยเราก็จะอัพเป็นแห่ซะส่วนมากนะครับทำให้เพิ่มไฟ damage แรงขึ้น เผื่อเราใช้ไฟผสมพิษเขาใส่กันพิษเราก็โดนไฟเราอะไรแบบนี้ แล้วก็ Ring of Fire Block นะครับ อันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับทำให้เราเนี่ยใช้ Ring of Fire ผมว่า Ring of Fire เป็นไอเวทที่ดีมากๆเลยนะ บางคนอาจจะแบบไม่ค่อยชอบนะหรือว่าไม่ได้อัพด้วยนะครับ ผมมองว่าใน PVP มี Sage คนนึงใช้ใส่ผมนะ ผมเล่นแอดเนี่ย Ring of Fire รอบตัวเนี่ยครับ มันเอาตัวรอดได้เลยนะ ผมเด้งกระเด็นออกไปนะครับเนี่ยวิ่งเสกวิ่งหนีอยู่ใช้ Ring of Fire ผมก็เด้งออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น skill ที่ดีกันมองกันอะไรได้ด้วยนะครับ ก็แนะนำว่าให้อัพไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับ บางคนก็จะชอบ Fog Wall นะครับนี่สร้าง เดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับ บางคนก็ชอบ Fog Wall นะนี่ เวลาอัพเสร็จ skill จะอยู่ด้านบนนะ เป็น skill แถบที่ 2 นะครับ ก็จะมี Fog Wall ขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะครับ โดย Fog Wall เนี่ยหลักๆเลยก็คือลดฮิตนะครับ เราอะอัพ AGI มาใช่ไหมเราอัพ AGI มาใช่ไหมทุกคนทุกคนก็รู้ดีใช่ไหมว่าพาราเนี่ยมันจะตีไม่โดนนะครับแต่ถ้าทำดีๆเนี่ยคือเราเอาตัวรอดได้อีกเลยนะครับ เพราะว่าพาราเนี่ยมันก็ทำฮิตไม่ถึงไม่ใส่ฟิโอนี่อย่างเงี้ยยังไงก็หวานๆนะทุกคน ผมแนะนำว่าถ้ายังมีเวลาว่างก็อัพไป แต่ผมเนี่ยว่ามันใช้ลำบากนะทุกคน skill 3 แถบจะพอหรือเปล่านะครับ ก็พยายามบริหาร skill ให้มันครบๆก่อนแล้วกัน แล้วก็ไอ้พวก High Energy เนี่ยไอ้พวก High Energy พวกนี้มันจะเป็น skill ที่ตีแล้วมีโอกาสติดคินะครับอัพในส่วนของเวทที่เราใช้ไปก่อน ถ้ามือใหม่มาดูแล้วยังไม่เหลือ point อัพ skill เยอะ Auto Attack Empower พวกนี้อัพไปก็ได้ หลักๆผมบอกแล้วเราไม่มีโอกาสออกไปตีบ่อยหรอก ถ้าเล่น PVP เนี่ยออกไปตีแล้วตัวมันโผล่ นะครับ ที่เหลือก็อัพ Black Hole ไปนะครับ Ring of Fire เนี่ยมี rune เยอะนะ เห็นไหมลด fix cast ทำให้ไล่ Ring of Fire ได้บ่อย ส่วนมากเราจะใช้แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลย Double Fury อะไรพวกนี้มันพื้นฐานสำหรับย้อนไปดูคลิปเสกสายฟ้าที่เราทำไว้ให้ก็ได้นะครับเนี่ยส่วน Fog War เนี่ยก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ยิ่งอัพก็ยิ่งอัพได้น่าจะไม่เกิน4เลเวลผมจำไม่ได้นะครับ แต่หลักๆอ่ะไม่เกิน4เวลนะครับ ที่นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนจะไปอัพอะไรต่ออะไรให้มัน boost ความเก่งก็แล้วแต่เนี่ย auto attack มีโอกาสคีได้อะไรเงี้ยพอยเหลือก็ไปอัพไป แต่หลักๆเลยเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้อะไรมากเลยนะทุกคนเราจะใช้อยู่แค่นี้เท่านั้นเองทำให้ทุกคนเนี่ยเสร็จนะครับ มี PVP หรือเปล่า จะพาไปดูนะครับ ไม่มีคนนะครับ มันเซิร์ฟ test ถ้ามีจะไปเล่นให้ดูแต่หลักๆเลย ขอย้ำอีกทีหนึ่งหายตัวนะครับ buff ไม่โผล่นะครับ เรียกงูออกมาครับ เนี่ยครับยังหายตัวอยู่เลยครับ แล้วก็ปล่อยพิษไปนะครับ ปล่อยพิษไปเลย จะขังก่อนก็ได้เจอศัตรูใช่ไหมเอาแหขังตรึงไว้ ปูแลนที่พื้น วางบ่อพิษ นะครับ เจอคนอยู่เป็นหมู่วิ่งไปเนี่ยครับ เนี่ยผมยังไม่โผล่เลยผมยังหายตัวอยู่เลยเนี่ยหายตัวนะครับ เนี่ยหายตัวเสร็จไปวางบ่อพิษวางแลนแค่นี้ก็ชิบหายกันหมดแล้วครับกู damage แรงมากทุกคนทีละ3ล้าน4ล้านนะครับ ก็ ไปลองเล่นกันดูครับ Sage สายพิษนะครับ เรียกว่าผมคิดว่ามันมาสุดในรุ่นอยู่มาตอนนี้เลยครับ Master 2เรียกว่า ใน war ปั่นป่วนปวดกระบาลกันไปหมดนะครับ ก็ฝากคลิปเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวตัวอาชีพอื่นรอตามมาผมจะหายืม ID ที่ทำ damage ได้จริงๆเนี่ยมาสาธิตให้ดูอีก จะได้ความรู้กันไป แล้วก็ได้เห็นคน test damage จริงๆ จากการใช้ skill กับของเต็มจริงๆ ด้วยเหมือนต่อจากแอดMaster 2ไปนะสำหรับใครที่ดูแล้วชอบก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กันได้ แล้วก็ Discord ก็มาเข้าไว้นะครับ เพราะว่าเนี่ยเราก็เป็น commu ที่คุยเล่นกันอยู่ประจำอยู่แล้วครับ มาคุยกับเพื่อนๆในนี้ได้ รวมถึงใครสนับสนุนรายเดือน กดห้องแจกแช่ง ออฟแมวได้นะครับเนี่ยก็มาดูไปว่ามีของอะไรหลุดเข้ามานะครับ วิธีก็อยู่ใน YouTube อยู่ใน Discord อยู่แล้วสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ